สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์เนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์ครับ ก็วันนี้มา update ทุเรียนเล็กเนาะ ทุเรียนเสียบข้างทุเรียนเล็ก อายุก็วันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาครับ ก็ครบ สิบ เดือน สิบ เดือนเต็มเนาะ ถึงทีนี้ช่วงที่ผ่านมาครับ ฝนมันตกตลอดครับ เป็นระยะเวลาเกือบ สิบ วันครับ ที่มันตกไม่หยุดเลยครับ ก็มาอัปเดตกันสักหน่อย เนื่องจากแดดมันเริ่ม เริ่มที่จะมีแดดเนาะ ก็ท้องฟ้าก็ยังมีเมฆเยอะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็หน้าฝนเนาะ มันก็แตกยอดกันจ้าละวันเลยครับ พาเพื่อนๆไปเดินดูกันเลย ใบก็ออกมาใหญ่แล้วก็ยาวพอสมควรครับ เดี๋ยวก็จะมีการพ่นยาเนาะ ยาฆ่าแมลงแล้วก็เป็นยาเชื้อราครับ เนื่องจากฝนที่กระหน่ำลงมาเนาะ อาจจะทำให้เกิดเชื้อราในดินเนาะ เนื่องจากสภาพความชื้นของมันครับ ตอนนี้ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ สูงก็ราวๆสัก ผมว่าน่าจะอยู่ราวๆเกือบสามเมตรแล้วเนาะ ผมตอนนี้ยังไม่มีการตัดยอดครับ ก็จะปล่อยให้ยอดนี้แก่ก่อนครับ แล้วก็ทำการกระทุ้งยอดเนาะ เนื่องจากมันสูง สูงพอสมควร แล้วก็ยอดเห็นไหมครับ เพื่อนๆ ใบมันก็ออกมาใหญ่แล้วก็ยาวพอสมควรครับ ก็เกือบทุกต้นเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในระยะของเนี่ยครับ กำลังแตกใบอ่อน แล้วก็มีแมลงปากกัดปากดูด ก็มีไม่มากครับ เป็นพวกแมลงที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ มันอาจจะมาช่วงกลางคืน เพื่อนๆมาดูต้นนี้กันครับ มาดูความที่มันแตกยอดทุกยอดเลยครับ แล้วก็ยอดมันโน้มเลยเนาะ มันโน้มแล้วก็มันไม่สามารถชันขึ้นไปได้ครับ เนื่องจากความอ่อนของมันเนาะความสูงของมันจะไล่เลี่ยกันครับ ก็อยู่ราวๆสองเมตรครึ่ง เกือบจะสามเมตรแล้วครับ ด้วยความที่มันสมบูรณ์ครับ ในส่วนของลำต้นพื้นบ้านเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาฉีดพวกยาแมลงเนาะ ยาแมลงแล้วก็ยาลา ก็หลังจากนี้ประมาณต้นเดือนครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ปุ๋ยอ่อยปุ๋ยมันสักหน่อยครับ เนื่องจากการแตกใบอ่อนเนาะ แล้วก็พลังงานที่มันดึงขึ้นไปเลี้ยงใบ แล้วก็ยังไม่มีการสังเคราะห์แสงเนาะ เนื่องจากแสงไม่พอครับช่วงนี้ ฝนมันจะตกเกือบทุกวัน ถามว่าเสมอกันทุกต้นไหมก็ไม่เสมอครับมีบางต้นก็เล็กอยู่เนาะ บางต้นก็เล็ก อย่างต้นนี้ครับแตกยอด ทุกยอดเลยครับ เมื่อเราเข้าสวนเนาะเข้าสวนแล้วเราเห็นสภาพของต้นคือมีการแตกยอด ที่สวยงามเราก็สบายใจเนาะ ก็เข้ามาดู เกือบทุกวันครับถ้าเป็นไปได้ก็จะดูทุกวันครับ เนื่องจาก เราจะดูสภาพต้นเนาะบางครั้งมัน พวกแมลงอาจจะลง ก็ต้อง คอยระวังครับและก็ป้องกันไว้ต้นนี้เป็นต้นซ่อมครับต้นซ่อมที่ผม ขุดล้อมมา ขุดล้อมมาจากแปลงของอาจารย์เนาะ เนื่องจากอาจารย์ผมเสียบข้างเรียบร้อยแล้วผมก็ล้อมมาเลยครับ ก็มีอีกหนึ่งต้นนะหนึ่งต้น ก็แตกยอดสวยงามพอสมควรครับ เนื่องจากต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะเนื่องจากผมล้อมมา การล้อมมามันก็มีผลต่อระบบราก ซึ่งจะมีความแตกต่างกับต้นที่เราเสียบข้างในหลุมเนาะ ต้นนี้เสียบข้างในหลุมครับ ใบก็เริ่มจะ กลาง แล้วก็เพสลาด จะมีการแตกยอดที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอครับบางต้นก็เริ่มแทงปีเนาะอย่างต้นนี้ก็เริ่มแทงปีครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะ แทงยอดออกมายาวเนาะ ก็เดินดูเรื่อยๆครับ เช้าๆเนาะ ก็เจ็ดโมงกว่าๆสภาพอากาศก็ น่าเดินอยู่ครับถ้าไม่ชื้นแฉะเกินไปเนาะ ต้นนี้เป็นต้น เสียบข้างกิ่งพี่เลี้ยงครับ น่าจะอยู่ราวๆสักสามเดือนแล้วครับต้นนี้สามเดือนได้เนาะ ก็ผมก็ทำการตัดแต่งกิ่งเนาะเนื่องจากมันทับกันมันซ้อนกันครับ เราจะมีการแต่งกิ่งเรื่อยๆครับ ก็ไม่ได้ไปสนใจว่ามันอายุเท่าไหร่เนาะ ก็แต่งเรื่อยๆเลย แถวนี้ก็จะเป็น ระยะของใบตันครับใบตันแล้วก็เริ่มแทงยอดเนาะ เริ่มแทงยอด เดี๋ยวก็น่าจะมีการใส่พวกธาตุรองเสริมเข้าไปหน่อยครับ เนื่องจากใบมันเริ่มเพสลาดเนาะ นี่นะครับ มันเริ่มแทงยอด ส่วนต้นสาว ต้นสาวเนาะใบมันก็เริ่ม เริ่มเต็มครับ ใบชุดสองมันก็เริ่มเริ่มที่จะตันครับ แล้วก็เริ่มมีการแทง แทงยอดออกมา ก็ใบต่อไปน่าจะมีการสะสมอาหารแล้วครับ เนื่องจากเป็นใบชุดสามเนาะ ก็จะมีหลายต้นอยู่ครับต้นนี้เป็นต้นสองปีกว่าเนาะสองปีกว่า ใบมันก็เต็มต้นเลยครับ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นที่ผมทำการ เสียบข้างกิ่งพี่เลี้ยง ก็อายุเท่ากับต้นเมื่อตะกี้ครับสามเดือนประมาณสามเดือนครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปร่างเนาะในของสวนทุเรียน ต้นนี้ มันจะไปไม่ถึงไหนครับเนื่องจากผมล้อมต้นที่อาจารย์เสียบข้างมาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้อีกสักพักครับถ้ามันไม่โตผมก็เอาต้นนี้แทนเนาะ ต้นนี้ก็อายุราวๆสักสี่เดือนน่าจะได้ครับ น่าจะสี่ สี่เดือนแล้วก็ผมทำการเสียบ เสียบข้างกิ่งพี่เลี้ยงเช่นกันครับ ก็สูงประมาณเกือบสองเมตรแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเนาะ update ทุเรียนสิบเดือนของการเสียบข้างทุเรียน ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ